พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์งามน่ายนศูนย์ราชการ
ชาวมอญเองที่เกาะเกร็ดยังมีน้อย การที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของชาวรามัญหรือชาวมอญมาตั้งแต่สมัยพระนเรศวรมหาราช ชาวรามัญในครั้งนั้น มาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรก จากนั้นมาก็มีชาวมอญได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเป็นลำดับลำดับมา สมัยพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกพ.ศ. 2310 พระเจ้าสินมหาราชก็ได้กู้เอกราชในพ.ศ.นั้น ชาวรามัญเนี่ยก็ได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยพระเจ้าตากสินอีกที่ปากเกร็ด พญาเจงก็ได้คัด ทหารได้อีก 3,000 ไปช่วยพระเจ้าตากสินรบกับพม่า
ศิลปะเครื่องกระดาษมอญนี่ก็เป็นศิลปะในการแกะกระดาษชนิดหนึ่งนะครับ วัสดุที่เรานำมาใช้คือทองอังกฤษ หรือภาษามอญเรียกว่าทองอังกฤษเรานำทองอังกฤษนี่มาแกะฉลุ สาขาของเครื่องกระดาษมอญพอจะแบ่งได้เป็นสองสาขาคืองานที่เป็นมงคลก็เช่นทำธงตะขาบไปแขวนตามพระเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับงานที่ไม่เป็นมงคลหรืองานอวมงคล เราก็ใช้ในการตกแต่ง ทำ โลงเหม ซึ่งเป็นโลงใส่ ศพพระสงฆ์มอญ ในการที่จะเผาศพพระสงฆ์ และทำปราสาทสำหรับ เผาศพพระสงฆ์
ในเดือนยี่ปีกุล เอกศกศักราช 1141 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระราชดำรัสให้นิมนต์สมเด็จพระสังฆราช พระราชาคณะทั้งปวง ให้ขึ้นไปรับพระพุทธปฏิมากรแก้วมรกตถึงเมืองสระบุรี แล้วให้แต่งเรือกิ่งขึ้นไปรับพระพุทธรูปด้วย ครั้นพระมาถึงตำบลบางธรณี จึงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปรับ โดยทางชลมาก พร้อมด้วยกระบวนนาวาพยุหะ แห่ลงมาตราบเท่าถึงพระนคร แล้วทรงให้ปลูกลงรับเสด็จพระพุทธปฏิมากรพระแก้วพระบาง